การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม โอ้มาดูบุญชูครับ ทำอะไรกับชื่นใจครับผม ในบุบานมาอยู่ครับนึกว่าเป็นบุบานะครับที่แท้บุญชูนะครับผม เราจะโยกทักทายกันนะครับผม นี่สวัสดีค่ะหน่อยชื่นใจ โอเคครับโอ้โหวันนี้ โอ้ใส่จะขออาหารกินแล้วนี่ นี่สีซ้ายใส่ทำไม มาเห็นหน้ากันเลยสีซ้ายใส่เลย นู่น ไปเล่นครับ บุญชูนู่น เล่นกับบุญชูนู่นบุญชูอยากเล่นด้วย นี่ไม่ต้องทักทายกันเห็นหน้ากันบ่อย นู่นเห็นไหมบุญชูอยากเล่นด้วยนะเห็นไหมนู่น นะครับ เล่นกันแล้วครับ เอา ทักทายกันครับผม บุญชูนี่ก็ตัวใหญ่เร็วมากเลยครับ เกือบจะเท่าบูบานเลยครับนี่ มันก็เอมมี่นะครับผมทางเอมมี่ ส่วนทางนู้นก็นาโนเจไพบุญ ครับเจลำพูนนะครับอยู่นู่นข้างล่างไกลๆนู่นครับ FC นะครับผม บุญชู ทักทายก็ชื่นใจหน่อย ทักทายกันหน่อย บ้านอยู่ไกลกันทักทายกันหน่อย ชื่นใจนี่ก็ อยากมาเล่นกับลุงเลนครับ อ๋อ แน่ชื่นใจ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ไล่ผลไม้ก็เตรียมมาแล้วนะครับผม FC ครับเห็นไหม มีกล้วยครับ เตรียมไว้แล้วนะครับผมนี่โอ้ มีแต่กล้วยสวยๆทั้งเลยครับผมหวีใหญ่ๆ ผลไม้ก็ เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมยังไม่ถึงเวลาครับ ตอนนี้ก็มาถ่าย ให้ FC ได้ชมเบื้องหลังกันนะครับผม อะไรคะชื่นใจ หิวบ่หิวบ่ โอ้หิวแล้วโอ้ไหนยาตรงไหนเนาะ โอ้ยาอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวยาให้กินนะรอแป๊บหนึ่งนะชื่นใจ สวัสดีจ้าแล้ว เดี๋ยวจะน้อยใจครับผม ตอนนี้ควานก็อยู่คนละมุมคนละเจครับนู่นครับ ยังถึงเวลาครับลาออนไลน์ครับ มาชื่นใจก่อนเพราะว่าเขา สวัสดีขอแล้วนะครับ บุญชูก็อยากได้เหมือนกันครับเดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวให้ก่อน ดีค่าก่อนชื่นใจแล้ว เดี๋ยวให้บุญชูด้วย เดี๋ยวบุญชูจะน้อยใจดูตาบืดใส่นะครับพี่น้องเห็นหมด โอ้เสกไส้เป็นกันตัวนี้ห้อยโอ้ เสกไส้เป็นกันตัวบุญชูได้ไหม โอ้ให้กินอยู่ให้กินอยู่ ดีครับก่อนบุญชู ครับก่อน บุญชูมีทักทายด้วยครับเมื่อกี้ FC เสกทรายใส่เลยครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู นาโนครับกับ เจ๊ไพบูลย์ครับ ก็เจ๊ลำพูนครับว่าทำอะไรกันอยู่ครับฝั่งนู้นครับผม อะไรชื่นใจให้ย่าแล้วทำไมไม่กินนี่ ฮะให้กินย่าแล้วทำไมไม่กิน สวัสดีขออย่างดีทำไมไม่กินเนาะ อยากกินผลไม้วะเดี๋ยวรอก่อน ว่าเขายังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ นี่มาดูนาโนก่อนครับ นี่ นาโนครับ สวัสดีค่ะหน่อยนาโน ค่ะก่อน เสือหน่อยเสียงอยู่ใส เสียง โอ้มีเสียงครับพี่น้อง เสียงอยู่ใสเนาะ เสียงไปเที่ยวอยู่ว่าเสียงเนี่ยฮะ สวัสดีค่ะก่อนทักทาย FC หน่อย โอ้มีเสียงเลยครับวันนี้ครับ FC ครับผม สงสัย เห็นหยาบ่มีเสียงเอาหยาเพิ่นกินจะน้อยครับ นาโน สวัสดีค่ะหน่อยนาโนเลย สวัสดีค่ะก่อน เสียง เสียงเร็ว เสียงอ้อนหน่อย อ้อน รับรางวัล นู่นทางนู้นยืนดูเหมือนกันครับผม เดี๋ยวให้เจ๊ ลำพูนเจ๊ไพบูลย์หน่อยนะครับอยู่ฝั่งนู้นครับ ยืนแอบมองอยู่ครับผม นาโนได้แล้วให้ เจ๊ ลำพูนมั่ง โอ้ เจ๊ไพไม่ได้ครับผมเอาให้เจ๊ไพด้วยครับ เดี๋ยวเจ๊ไพจะน้อยใจครับผม หลบก่อนครับหลบไปทางนี้ ลอดไปทางนี้ครับผม ดู นาโนครับ หมุนติ้วๆเลยครับ เจ๊ไพบูลย์อยู่นี่เจ๊ไพบูลย์ ไหนเจ๊ไหนเจ๊เนี่ยอยู่ทางนี้นี่ เจ๊ นี่เจ๊นี่ของเจ๊อยู่นี่ เจ๊ลำพูนนี่โอ้เจ๊ไพบูลย์นี่ นี่ทางนี้นี่ นี่ของเจ๊อยู่นี่ เขาได้กินหมดแล้วเหลือเจ๊ยังไม่กินนะ ไปครบ เชือกเลยครับอันนี้ ก็มาถ่ายให้ทีได้ชมครับเบื้องหลัง ก่อนจะทำงานของซุ้มหลังคาเขียวกันนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศ เบื้องหลังนะครับ ควันก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับช่วงนี้ ว่าจะไลฟ์สด มันช่วงบ่ายๆครับ โอ้ดูครับแต่ละเชือกก็ กินอาหารฟินมากเลยนะครับแต่ละเชือก เด็ดอร่อยมากเลยครับ อยู่คนละมุมคนละเจครับสร้างอยู่คนละมุมคนละเจครับพี่น้อง อะไรครับนาโน ฮะ อะไรคะเอาอีกเลยคะ สวัสดีค่ะหน่อยโอ้โห ถอยเกือบประทัดครับพี่น้อง ทักทายแล้วครับ นาโน่ทักทายกันดีครับพี่น้องโอ้ มีแต่ทักทายครับผม สงสัยมันดุนมาถึงเพิ่นจำไม่ค่อยได้ เพิ่นก็เลยทักทายครับผม มาแล้วครับ ไรน้องนุ่น จีทับทิมกำลังมาครับทับทิมครับผม ทับทิมมากับอะไรน้องนั่นน้องอะไรไปฝืนครับกำลังเดินมาครับผมนี่
แปมกับน้อง ทับทิมนะครับ
ผมปอมแปมครับปอมแปมกับน้องทับทิมกำลังทยอยมาครับ
พ่อดีก็มานะครับ
เริ่มจะมาเตรียมตัวเพื่อจะทำการออนไลน์ครับ
เตรียมตัวเพื่อจะ ค้าขายนี่แหละครับ
ครับ ไหนทับทิมมัดไว้ตรงไหนครับ
ทิมยังไม่รู้เลยนะครับต้องเอานานูก่อน
อ๋อ
ที่นาโน
โอ้มาทักทาย FC แล้วปอมแปมนี่
จ้าเร็วเร็ว
สวัสดีครับ FC หน่อย
ทักทาย FC พ่อเรียนหน่อยลูกคนสูงบน คนสูงสูงนะ สูง
โอ้นี่
สูง
ดีค่ะ
เสียงก่อนเสียงด้วย
โอ้โชว์ครับโชว์
เสียง
เสียงไม่มีเสียงอยู่ไสเสียงไปเที่ยวอยู่
ไปเที่ยว
โอ้ครับ
เสียงเขาบอกว่าเสียงอยู่กับไหมไทย
โอ้อยู่ไปไทยเหรอ
ขอเสียงด้วยครับ
กดเสียงนะครับบ่
ขอเสียงด้วยครับเสียงอยู่กับไหมไทย
ครับผม
ไทยตะวัน
ครับผม
เมื่อวานได้ไปดูนาทีระทึกกับเขาไหม
มาได้ไปครับเมื่อวานผมไปตัดข้าวครับผม
เสียดายเสียดายครับ
เสียดายครับไม่ได้มาครับผม
ระทึกเลยนะครับ
ขนมได้ไปไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
เอาไว้ระทึกลันตาก็ได้
อ๋อครับผม
เดี๋ยวต้องมีสักวัน
ครับผม
เดี๋ยวได้ย้ายเดิน
เออ
ออกกำลังกายแน่นอน
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวรอให้ตอนนี้ใจยังไม่เต็มร้อยเดี๋ยวรอให้ใจเต็มร้อยก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะพาพ่ออ๋อยให้พ่ออ๋อย
ระทึกบ่
ให้พ่ออ๋อยถือไม้กระบองเล็กๆเดิน
ให้พอไว้วิ่ง4 คูณ 100 เมตรเหรอ <laughs>
แต่ว่าพ่ออ๋อยนี่ จะพาไปเป็นนักวิ่งไม่ใช่วิ่งช่วยนะวิ่งหนี
อ๋อ วิ่ง4 คูณ 100ใช่ไหม
400
ใช้ยา4 คูณ 100 เมตร
โอ้ถ้าหันมาผมไปแล้ว
เออ ขนาดเจ้าของเลี้ยงช้างงานนะครับดิพาด้วย ธรรมดานะครับฟาดไว้เรื่องวิ่งนี่สุดยอดเลยครับ
เอาครับผมต้องระมัดระวังตัวตลอดนะครับ
เขาบอกว่า
ครับผม
ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
เตรียมตัวเข้า หลักก่อนนะครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ จูงกะบาทบายบาย